สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการไกด์ดวง รายการที่จะนำทางดวงชะตาตลอดทั้งเดือนของคนทั้ง 12 ราศีกับผมหมอมิ้นท์ รูนทาโร่ครับ และก่อนที่จะไปดูดวงของคุณนะครับว่าทั้ง 12 ราศีเป็นยังไงกันบ้างผมฝากกดไลค์กดกระดิ่งกดติดตามนะครับกด Subscribe หรือจะแชร์ดวงชะตาไปให้เพื่อนของคุณใน Facebook ก็ได้เช่นเดียวกันมาดูกันดีกว่าครับว่าดวงชะตาของคุณในเดือนมิถุนายนนี้การเงินการงานความรักปัญหาต่างๆที่ต้องระมัดระวังรวมถึงอยากจะมูอยากจะไหว้อยากจะทำบุญที่ไหนดีผมมีไกด์มาให้ในไกด์ดวงครับ ชาวราศีพฤษภนะครับในเรื่องของการงานการเงินความรักเดือนมิถุนายนนี้จะเป็นยังไงเดี๋ยวว่ากันแต่สิ่งที่จะต้องเตือนนะครับคือเรื่องของการทำงานในเดือนนี้เนี่ยมีเกณฑ์สูงมากๆครับที่จะเจ็บป่วยจากเรื่องของการทำงานใครที่ทำงานหน้าจอคอมนะต้องระวังเป็นพิเศษเรื่องของสายตามีเกณฑ์ที่จะเจ็บป่วยมีปัญหาเรื่องของสายตาจากการทำงานในเดือนนี้ค่อนข้างชัดเจนเลยนะครับก็เลยเตือนไว้ก่อนอย่างแรกเลยก็แล้วกันแต่ในเรื่องของการเงินและการงานเป็นยังไงเรามาดูการเงินสักนิดนึงนะครับการเงินบ่งบอกว่าเสียเงินไปกับความอยากได้อยากมีกิเลสความอยากซื้อโอ้โหเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยนะครับเข้ามาหลายอย่างด้วยไม่ใช่อย่างเดียวเพราะว่าไพ่ที่ถูกประกบนะครับอันนี้คือความต้องการอยากซื้ออะไรก็ตามที่อยู่ภายในจิตใจเข้ามาหลายทางซะเหลือเกินมีคนชักชวนที่จะให้เสียเงินซะด้วยเพราะฉะนั้น ต้องใจแข็งๆไว้นะครับไม่อย่างนั้นนะ วันนี้ไปรษณีย์มาพรุ่งนี้เคอรี่มาวันต่อไปบริษัทอะไรต่ออะไรมาทุกวันแน่นอนนะครับส่งตรงถึงบ้านแน่ๆสำหรับการจับจ่ายใช้สอยของคนราศีพฤษภต้องระมัดระวังไว้ให้ดีๆส่วนในเรื่องของการงานนะครับการงานเนี่ยถ้ามีปัญหาอยู่มันจะค่อยๆดีขึ้นนะเพราะว่าช่วงแรกๆเนี่ยต้นเดือนเนี่ยมันมีอะไรที่โอ้ผ่านพ้นไปไม่ได้เจอปัญหาติดขัดแต่สักกลางๆเดือนแล้วไปจนถึงปลายเดือนมันจะเริ่มดีขึ้นนะครับสิ่งที่จะต้องระวังไว้เนี่ยก็คือการทำอะไรคนเดียวในเดือนนี้ไพ่บ่งบอกถึง partner นะครับเพราะฉะนั้นเจอปัญหาอะไรก็ตามอย่าสู้คนเดียวครับอย่าแก้ปัญหาคนเดียวหาเพื่อนมาช่วยหาเพื่อนช่วยแก้ปัญหาแล้วจะดีในเดือนนี้ของชาวราศีพฤษภนะครับส่วนในเรื่องของความรักนะครับไพ่ของคุณเนี่ยได้ไพ่เฟโอที่หมายถึงเงินถุงเงินถังเลยแหละหมายความว่าเป็นไปได้สูงครับหลายๆคนจะได้โชคลาภจะได้รับเงินทองจากแฟนจากคนรักนะครับไม่ว่าจะเป็นพ่อบุญทุ่มนะฮะหรือสาวสายเปย์เนี่ย มีแน่นอนในเดือนนี้สำหรับชาวราศีพฤษภนะครับแต่โดยรวมแล้วถือว่ามีความสุขดีเพราะมีเงินยังไงก็มีความสุขนะครับนี่คือดวงความรักของชาวราศีพฤษภนั่นเองลืมบอกไปถ้าโสดอยู่ล่ะเป็นยังไงโสดอยู่ก็มีความสุขดีในช่วงนี้นะครับไม่ว่าจะเจอคนหรือไม่เจอคนเข้ามาหาตัวเองแต่โดยรวมแล้วมีความสุขอยู่เฉยๆก็มีความสุขได้เช่นเดียวกันสำหรับชาวราศีพฤษภนะครับส่วนในเรื่องของการมูบอกแล้วว่าจะได้เงินถุงเงินถังจากแฟนจากคนรักถูกไหมทำให้ไพ่เกี่ยวกับการมูเนี่ยแนะนำว่าไปทำบุญอะไรก็ตามแต่เนี่ย พาแฟนไปด้วยเลยหนีบนะฮะหนีบไปด้วยติดสอยห้อยตามไปด้วยทำบุญกันเป็นคู่จะดีมากหรือใครที่ไปทำบุญถวายอะไรก็ตามแต่เน้นถวายเป็นคู่ครับเช่นแจกันดอกไม้นะครับหรือว่าจะเป็นเชิงเทียนอะไรก็ตามแต่ที่เป็นคู่ถวายให้กับทางวัดได้หมดเลยเน้นเป็นคู่และทำบุญร่วมกันกับแฟนนะครับจะช่วยได้เยอะเลยอย่าลืมนะมีเกณฑ์ได้โชคลาภจากแฟนทำบุญกันเป็นคู่แบบนี้ดีมากๆนะครับนี่คือทั้งหมดในเดือนมิถุนายนของชาวราศีพฤษภครับ เรียบร้อยนะครับสำหรับดวงรายเดือนในมิถุนายนนี้ดูแล้วเป็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์บอกเราได้นะครับหรือว่าอยากจะให้ปรับเสริมเติมแต่งอะไรก็คอมเมนต์บอกผมไว้ได้เลยที่ช่องคอมเมนต์ของรายการนี้นะครับหรือถ้าให้ดีที่สุดเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามช่อง THE YUK ของเราไปด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางที่สามารถติดตามผมได้นะคือที่ Facebook Fanpage ครับมิ้นท์ลูนทาโร่ by THE YUK ข้างล่างนี้แล้วฝากเข้าไปกดไลค์นะครับแล้วก็ติดตามทั้ง2ช่องทางไม่ว่าจะเป็นที่ YouTube หรือว่าที่ Facebook ของผมไว้ด้วยก็แล้วกันก่อนจากกันอย่าลืมนะครับว่าไกด์เป็นเพียงผู้นำทางแต่ผู้ที่กำหนดดวงชะตาคือตัวของคุณเองแล้วเจอกันใหม่ในเดือนหน้าวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ